สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 กับรถในตำนาน Civic EK9 นั่นเอง เจ้ารถคันนี้ฮะ ไม่ใช่รถ Honda T-Door หรือว่าเจ้ารถรุ่นเตารีดที่วิ่งกันอยู่ในประเทศไทยนะ มันคนละรุ่นกัน EK9 แท้ๆนี่หายากมากต้องนำเข้าจากในญี่ปุ่นเท่านั้น ราคาโคตรสูง สูงได้แบบที่ว่าซื้อรถมือหนึ่งได้แบบสบายๆเลยนะอ้าวโอเค ก็เดี๋ยวมาดูภายในก่อนแล้วกัน ฟังเสียงหวานๆของเครื่อง B16 กันก่อน ดูก็เป็นรถเรียบๆฮะ เหมือนกับไม่ใช่รถแข่งรถซิ่งอะไรเท่าไหร่นะ แต่อย่าดูถูกไปฮะ นี่ตัวซิ่งเลย อ้าวไป เดี๋ยวเราไปลองแข่งให้ดูแล้วกัน เอาแบบรถบ้านๆเดิมๆนี่แหละ เซตไปสักหนึ่งรอบพอ เป็นการแข่งแบบสนามหิมะด้วย มาจัดไป EK9 ลูกพ่อ ไปโชว์ฝีมือให้เขาดูกันซะหน่อย ว่าเจ้านี้ไม่ธรรมดายังไง เสียงเจ้าจะหวานขนาดไหน ไอ้ที่ว่า 1,600 รอบจัดเนี่ย มันจัดขนาดไหน ต้องไปดูพร้อมกัน อ้าว มาแล้วเข้าสู่สนามแข่ง เป็นการแข่งแบบสบายๆฮะ circuit รอบเดียวจบ ออกตัวมาขึ้นไปที่เกียร์2ฮะ ไปที่เกียร์3แล้ว โอ้มาอย่างรวดเร็ว แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่6ตอนนี้ ยังคงมีรถเก๋ไก่อยู่เต็มถนนฮะ แซงออกทางซ้ายครับ โอ้โห รวดเดียวเข้ามาอยู่ที่3 ข้างหน้าก็เหลืออีกแค่2คันเพียงเท่านั้น กินวงใน เข้าวงในโค้งหน้าหักศอกหนักไปหน่อย ยังเบาได้อยู่ คันหน้ารู้สึกว่าจะเป็น Honda CRX เห็นตูดแดงๆมาแต่ไกลเลยนะ โค้งนี้ยังสบายๆอยู่ ผ่านแบบเรียบๆ โค้งต่อไป ต้องเบรกแล้วฮะ อ้าว เรียบร้อยเบียดคันที่2ขึ้นมา เป็นอันดับที่2แล้วตอนนี้ เหลือแค่คันเดียว เอาละยิ่งทางโค้งยิ่งเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้จี้ตูด CRX มาแล้วฮะ เอาแซงออกทางซ้าย เรียบร้อย ขึ้นมาเป็นที่1แบบสบายๆ โอ้โห ทางตรงยาวแบบนี้ เสร็จไป เข้าเส้นชัยไปเป็นที่1นะฮะ เจ้า EK9 ของเรา Honda Civic ปี 97 เป็น EK9 ปี 97 นะ ยืนเท่ซะหน่อย มีก๊อป GTI ตามมาด้วย แต่ตามเราไม่ทัน รับเงินรับ EXP อะไรกันไปแบบสบายๆ กลับมาสู่ free roam อีกครั้งหนึ่ง เข้าบ้านซะหน่อย เดี๋ยวเราจะเอา EK9 ของเราไปเสริมหล่อในบ้านของเรานะ เดี๋ยว ไม่เอาไม่ fast travel ดีกว่า ขับกันไปแบบปกตินี่แหละ
Turn around when it is safe to do so.
ย้อนกลับไป ก่อนหน้านี้เราได้บอกไปใช่ไหมว่าเจ้า Civic EK9 เนี่ยมันเป็นรถที่ ซื้อรถมือหนึ่งก็แบบสบายๆเลยอ่ะ คือราคามันค่อนข้างสูงแล้วก็หายากมาก ทั้งๆที่หน้าตานี่แบบบ้านๆเลยอ่ะ บางคนนี่อาจจะมองมันเป็น EG6 เลยนะ หรือว่าไอตัว T-Door รุ่นเตารีด ทรงมันคล้ายๆกันแต่จริงๆหน้าตามันไม่เหมือนกันหรอก บางคนก็สับสนไปเรียกว่าไปคิดว่า EK9 มันเป็นตัวนั้นนะ แต่จริงๆหน้าตามันก็ไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะ มันเหมือนกันตรงไหน หรือว่าทรงมันน่าจะใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้ EK9 เนี่ยจะเป็นรถที่สาวก Honda เนี่ยอยากจะได้มาในครอบครองกันมากๆนะ
In 400 meters,
แต่ถ้าถามเรา ว่าเฮ้ยอยากจะได้
turn left.
EK9 มาไว้สักคันหนึ่งไหม ถ้าให้เลือกระหว่าง EK9 คันหนึ่งกับ BMW M3 เก่าๆ สักตัวหนึ่งเนี่ย
Turn left.
กล้าพูดได้แบบเต็มปากเลยว่าเลือก BM แน่นอนนะ สรุปแล้วอวย Honda มาแทบตาย สุดท้ายก็เลือก BM อยู่ดี จริงๆ Honda ก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ชอบไอตัวแบบ S2000 งี้ NSX งี้ EK9 นี่ตระกูล Civic เฉยๆนะ อันนี้ก็แค่เลือกมาให้ดู อ้าวโอเคมาเดี๋ยวเราเอารถ EK9 ของเราไปแต่งสวยกันเลยดีกว่า จะออกมาสวยหรือออกมาเละอันนี้ไม่รับประกันนะฮะ เอาเป็นว่าแต่งตามสไตล์ที่เราชอบนะ เราชอบแบบไหนก็จะแต่งอย่างนั้นให้ดูแล้วกัน โอเค มาดูกันที่สีตัวถังของรถกันก่อน มีให้เลือกเป็นสีเหลือง สีดำ สีเทา แล้วก็สีขาวแรก เอาเป็นสีเหลืองดีกว่า มา เปลี่ยนฝากระโปรงเป็นคาร์บอนไปเลย นี่ จัดไป ติดแค่สติกเกอร์เข้าไปนะ ไม่ได้เพิ่มแรงม้าอะไรเลยนะ ติดสวยๆไปงั้นแหละ ถ้ามันมีเปลี่ยนฝากระโปรงเป็นคาร์บอนไปให้เลยนี่จะดีมาก ฟิล์มกระจกล้อรถไม่เอาละ พอละ แต่งแค่นี้พอ ทำไมมันหมุนนานจังวะ ฮัลโหล ยังอยู่ไหมเนี่ย ไม่ใช่หลุดเกมไปแล้ว อ๋อโอเค ยังอยู่ ยังอยู่ อ่ะ มาแต่งสติกเกอร์ติดรถกันต่อนะ เราเริ่มจาก ตรง นี้ละกัน ข้างประตู เพิ่มสติกเกอร์เข้าไป เอาสักแถว โอ้โห สติกเกอร์แต่ละอัน เจริญพรมาก เอาอันนี้ดีกว่า นี่ สติกเกอร์ซิ่ง เพิ่มแรงม้า แฮ่ ไม่ใช่ มีที่ไหนมันติดสติกเกอร์แล้วเพิ่มแรงม้าได้ ไม่จริง นี่ เอาอันนี้มาก่อนเลย ขยับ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  จัดดูองค์ประกอบก็โอเคแล้ว แล้วก็ Copy เอามาแปะอีกฝั่งหนึ่ง นี่ มันต้องสมดุลกันสองข้าง ชแวบ มันต้องให้สมดุลกัน ทั้งสองข้างนะ เรียบร้อยแล้วก็ติดสติกเกอร์อื่นเพิ่มเข้าไปฮะ มา เอาโหลดสติกเกอร์ต่อมาเลยนี่ดีกว่า ติดโลโก้ 11mm เข้าไป จะได้รู้ว่ามาจากขับไหน นี่แก๊งเราเอง แก๊ง 11mm เล็กๆหน่อย เดี๋ยวไปแย่งซีนเขามากเกิน เอาเล็กๆเลยอ่ะ แล้วก็ Copy มา สองฝั่งต้องเหมือนกัน นี่ที่เราคิดไว้แล้ว ลงมาข้างล่าง นี่แหละ ต้อง Copy กับ Paste มานะ มันจะได้อันเท่ากันจากฝั่งที่แล้ว มาตัวที่ 3 เราจะใส่ สติกเกอร์ สติกเกอร์ พวกลายแต่งซิ่งเอาไปแล้วนี่ดีกว่าสติกเกอร์ยังโอม กูพยายาม นี่จัดไป สีขาวมาเลย กูพยายามแฮชแท็ก ขยายหน่อย แปะลงมาข้างล่าง นี่แหละ ใหญ่ๆ มันจะใหญ่เกินไปไหมอันเล็กลงมาหน่อยก็ได้ เรื่องมากเนาะ ค่อยๆขยับลงมา กูพยายาม กูติดติ๊กเกอร์มานานถึงเวลา ได้ติ๊กเกอร์ที่กูต้องการเฮ้ ลงมา ประมาณนี้ สวยแล้ว ข้างซ้ายกับข้างขวาสติ๊กเกอร์ ก็น่าจะโอเคแล้ว รู้แล้วลืมอะไร เดี๋ยวรถไม่วิ่ง ต้องติดนี่เลย สติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ มีทุกคันนะ บอกเลย ตัวเล็กๆหน่อย ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่วัดท่าไม้กันนะ เขาวิวัฒนาการไปไกลเลยละเขาไป วัด the fuck วัดซับแมน วัดดูยูมีน แล้วแต่เลยนะ มีหลายวัดให้เลือกมากนะ เดี๋ยวนี้ต้องวัดหลวงปู่เข็ม สติกเกอร์ยาว 8 เมตร แปะด้านหน้าไม่เป็นไร พอแปะต่อไปรถคว่ำตาย ใครเห็นก็ว่ารถหงาย ตกลงมันรถหงายหรือรถคว่ำวะ งงเหมือนกัน เฮ้ย ช่างมันเถอะ ไป เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนอะไหล่ภายในรถกันต่อนะ เราจะเน้นแค่ให้มันแต่งออกมาแล้วดูสวยที่สุด เพราะฉะนั้น เราจะแต่งอะไรที่มันเห็นภายนอกฮะ อย่างเบรกอย่างเงี้ย โหลดเตี้ย จัดไป โหลดเตี้ยสุดไปเลย อันนี้ไม่เห็นผลอะไรภายนอก งั้นช่างมัน อันนี้ดีกว่า นี่ ติด roll bar เข้าไป เห็นข้างใน มาเป็นโครงเลย อย่างเฟี้ยว จัดไปฮะพี่น้อง ดูเป็นรถซิ่งมาก ระบบส่งกำลังลงล้อ คลัชอะไรพวกนี้ไม่เอา เปลี่ยนไปมันไม่เห็นภายนอก เอาที่เปลี่ยนแล้วเห็นภายนอกอยู่อ่ะ เปลี่ยนล้อ ล้อหลังๆเลย เห็นล้อหลังๆมันสวย work แหม ล้อสวยๆทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใช้ได้ เอาอันนี้ดีกว่า นี่มันเหมาะกับรถญี่ปุ่นมาก แล้วก็ขนาดล้อแม็ก ไม่เอา ไม่เพิ่ม นี่มาดูชุดแต่งดีกว่า เพิ่มชุดแต่งเข้าไป โอ้โห เฟี้ยวเงาะและงานนี้ นี่เลยฮะ จัดตัวนี้เข้าไป สปอยเลอร์ สปอยเลอร์เป็นตูดเป็ดดีไหมเนี่ย เอาเป็นตัวนี้ แล้วก็กันชนหลัง กันชนหลังเอาให้มันเหมือนด้านหน้า กันชนข้าง นี่ละกัน อันนี้เรียบๆดี เป็นไง แต่งให้ดูออกมาแบบว่าเอาเฉพาะภายนอกอย่างเดียวนะ เครื่องยนต์เดิมๆ B16B โอ้มีสวปเป็น 2.0 แล้วก็เป็น 1.6 Turbo Rally ไม่เอา เป็น B16B เหมือนเดิมอะดีละ อยากได้รถสภาพให้มันดูเดิมที่สุด แต่ว่าเน้นแต่งสวยเฉยๆนะ เซฟไป เอาแค่นี้แหละ แจ่มแมว แจ่มแมว ไป เดี๋ยวเราเอา EK9 ที่แต่งเฉพาะภายนอกไปซิ่งกันนะ นี่เน้นแต่งสวยมาโดยเฉพาะเลย รถแรงแต่ภายนอกบ้านไม่ได้ ต้องแต่งใหม่ให้มันดูแรงสมรถด้วย นอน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  เสียงโคตรเล้า เสียงอย่างหล่อ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวไปเข้าด่านแข่งกันดีกว่า หาด่านแข่งสักด่านหนึ่ง เอาแบบด่านแข่ง sprint ไม่เอา เอานี่เลย ไปแข่งแบบ street ดีกว่า street เนี่ยไม่ได้ลองเลยนะ แต่เราแข่ง circuit ไปแล้วเรียบร้อย มา เข้าสู่ด่านแข่ง ด้วยรถ Civic Type R EK9 ของเรา หมุนตัวโชว์เท่อีกแล้ว รถกับคนอะไรเท่กว่ากัน ดูเหมือนน่าจะเป็นรถ ถ้าไม่ติดสติกเกอร์นะ น่าจะดูสวยกว่านี้ ไปไปมามาไม่รู้เหมือนกันจะไปติดทำไมวะเนี่ย มันดูรกเกิน อ้าว โอเค ได้เวลา ไหนไปดูซิ เจอกับรถอะไรบ้าง โอ้โห ขวามือเป็น Dodge Charger ตัวเบลเลอร์เลย รถกระบะก็มา โอ้มีการปาดกันไอเรายังค่อยๆไล่ไล่ไล่ไปทีละนิดทีละน้อย จูบตูด Dodge Charger ไปนิดนึง ไม่สะทกสะท้านฮะ ต้องหาจังหวะ แซงออกขวาแล้วกันเอากระบะโดนไปแล้วหนึ่งคันที่แน่ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาแซงซ้าย แซง Dodge Charger ไปแล้วหนึ่งคัน กระบะแหลม ขับกวนโอ้ยเดี๋ยวโดนเตะ นี่ไงละปาดหน้าซะเลยโอ้โห โดนชนเกือบล่วงถนนถ้าเป็นรถจริงนี่น่าจะล่วงถนนไปละ เพราะว่ารถเราคันเล็กกว่าเยอะเลยนะ โดนเขาชนขนาดนี้นี่ไงยืมตูดเบรกหน่อย Dodge Charger โอ้ ติดรถชาวบ้าน ขึ้นมาอยู่ที่5แล้วฮะจังหวะนี้ ไล่อยู่แค่4คันเท่านั้น เข้าโค้งไปแบบสบายๆช่วงหิมะตกด้วย ลุ้นระทึกเข้าไปอีก เห็นรถกระบะมาแต่ไกลอีกแล้ว ลงพื้นหิมะฮะ เข้าวงซ้ายไม่ได้รถชาวบ้านจอดอยู่โอ๊ยโอ๊ยย้อนสอนเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว Dodge Charger ชนข้างๆความเร็วตกตามไม่ทัน ไล่ไปไล่ไปใหม่ไล่ไปใหม่เนี่ยแหละทางโค้งนี้เรียบร้อยแซงไป2คัน ตามท้ายอยู่แค่คันเดียวเท่านั้น ระยะทางห่างค่อนข้างจะไกล ทางโค้งแบบนี้ หักศอก จะดีขึ้นไปก็ไม่ได้ ความเร็วไม่ได้ แล้วก็เป็นรถขับหน้าด้วยนะดีฟไม่ได้ ค่อยๆเลี้ยวขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ตามตูดแล้ว ตอนนี้ 64% นะ ค่อยๆต้องค่อยๆหยอด เห็นตูดแบบชัดเจน เป็นรถ muscle car โอ้ยอืดจังเลยทางนี้ วิ่งไม่ค่อยออกละ นี่ก็ต้องค่อยๆค่อยๆชาวบ้านโอ้โห ขับซะเรียบร้อยเลย checkpoint งานเข้าฮะ อุตส่าห์ขับปฏิประนอมมาอย่างดี เลย checkpoint จนได้โอ้โห ลงมาอยู่เป็นที่10โดนชนท้ายซ้ำอีกต่างหาก ป้ายทะเบียนหายไปแล้ว9นิ้ว จบเลยอดโชว์ความยิ่งใหญ่ โอ้ยรถชาวบ้านอีกแล้ว เฮ้ยเกะกะ ล่วงมาอยู่เป็นที่10แล้วตอนนี้ น่าจะตามชาวบ้านเขาไม่ทันแล้วนะ แน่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  ยังมีรถชาวบ้านแย่มาอีก เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ไปไม่ทันแล้วฮะ เข้าเป็นที่10โอ้โห เส้นชัยยาว8 เมตร เฮ้ เข้าเส้นชัยไม่ทันคือพลาดทีนี่เรียบร้อยเลย ล่วงทันทีเพราะว่าบอทที่เราเจอนี่เป็นบอทค่อนข้างโหดนะ ลุ้นลุ้นลุ้นได้อะไรได้อะไร honda สักคันมา โอ้โห เสื้อ ลายพราง พรางซะแบ๊วเลย น่าจะพรางให้สีมันเข้มๆกว่านี้นะ มากลับมาขับ EK9 ของเรากันต่อฮะ โหทำเลตรงนี้นี่กำลังสวยเลย ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติของต้นไม้ ป่าเขา ภูมิลำเนา มา ก่อนอื่นเรา จะเอารถไปซิ่งกันต่อเนี่ยเราขอเซตให้รถมันไปอยู่ในคลาสที่แรงที่สุดก่อนแล้วกัน อันนี้ดาวเดียวดาวเดียว คลาส A S2 โอ้โห เซตไปได้ถึง S2 เลยนะ และนี่ก็คือ preset ที่เราจะแต่งนะ Mac June จัดไปเป็นอันนี้แหละ แล้วก็เลือกแล้วก็เซฟ เดี๋ยวค่อยมาลองดูกันอีกทีหนึ่งว่าเจ้ารถของเรามันจะซิ่งกันได้ขนาดไหนนะ ตอนนี้เครื่องยนต์น่าจะไม่ใช่เครื่องยนต์ตัวเดิมแล้วแหละเป็นตัวไหนไม่แน่ใจจะเป็นตัว 2.0 หรือว่าเป็นตัว 1.6 Rally อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห ที่รู้คือแรงขึ้นเยอะอะ โอ้ยชนเข้าให้ ไปเราไปหาสนามแข่งกันดีกว่า นี่ฮะสนามที่เราจะมาแข่งกันรอบนี้เป็นสนามแข่งสปรินต์อีกแล้วนะ มา จัดไปกับรถ EK9 ยังโอม ยังไม่ได้นอนไม่ใช่คันนี้นี่กูพยายามนะ ติดติ๊กเกอร์ยังโอมมาเพิ่มความแรงมากยิ่งขึ้นอันนี้มโนเอามา เข้าสู่สนามการแข่งขัน เอกเอกเอกอันนั้นมันไก่ขันแฮ่ เอาไปเริ่มออกตัว โอ้ยแซงเปอร์โยไป1คันโฟล์คสวาเกน แซงเรียบอะครับจังหวะนี้ ชนแหกโค้งแรกไป ไม่ทันได้เบรกรถมันแรงขึ้นปรับตัวไม่ทันจังหวะนี้อ้าวเปอร์โยโดนอีกแล้วเปอร์โย อุ้ยอุ้ยรถเพียบเลย แซงล็อกในดีกว่า มีเบียดทุกคันชนเลยตุ้มเป๊ะบอกเลยใครขวางอย่ามาขวาง ขึ้นมาเป็นที่2แล้วฮะ รวดเร็วทันใจมาก ลงพื้นหิมะ ท้ายปัดนี่ปัดไปไกลเลย ตามที่1แบบห่างๆอย่างห่วงๆเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตามมาแล้วจี้มาแล้ว นี่ต้องเลี้ยวดีฟเข้าให้ มา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อาคูล่าที่ว่ารถอาคูล่าจูบตูดไปเบาๆอาคูล่าของเบลบูบี้นะ โดนแซงไปเป็นที่เรียบร้อยขึ้นมาอยู่เป็นอันดับหนึ่ง นั่นเสียงแม่งโคตรเร้าใจ อุ้ยชนตูดลอยเลย77เปอร์ เอาละใกล้เส้นชัยเข้าไปทุกที โอ้โหลูดครับลูดทั้งหมด Checkpoint เส้นชัยมาแล้ว นี่เอียงเข้าซะหน่อย เพื่อความเท่ แหม รถนี่ไม่ธรรมดาเลยมันเป็นรถที่สามารถปรับจูนอะไรได้เยอะมากนะ ถ้าจูนจากคลาสที่ต่ำมากๆอะเรียกได้ว่าคลาส D หรือคลาส C เนี่ยจำไม่ได้แต่จูนมาจนถึง S2 แล้วก็แรงชิบหายไวป่วงฮะ ความแรงนี่น่าจะพอๆกับซูเปอร์คาร์ได้เลยมั้งเนี่ยตอนนี้เนี่ย เอาละครับแล้วเราก็จะพาเจ้า EK9 มาเจอกับด่านแข่งขัน Drag นะ มาลองดูกันว่าจะทำความเร็วได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หลังจากที่มันเซตมาแบบเต็มพิกัดแล้ว ออกตัวเข้ามาเกียร์3เกียร์4ขึ้นไปเกียร์5ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่200กว่าๆ300ละ เอา300โอ้ยทางโค้งนิดหน่อย ข้างหน้าโค้งอีกหน่อยนึง อ้าว347 350โอ้โห353 354เห็นแวบๆโอ้โหเร่งจนสุด เข้าโค้ง อย่างสวยงาม ดีไม่แหกโค้ง ได้ทั้งความเร็วแล้วก็ได้การเข้าโค้งด้วยนะ วิ่งแป๊บๆจะ350อีกรอบ คุ้มค่าจริงๆคันนี้ได้ทั้งแรงต้นแรงปลายแล้วก็ การทรงตัวไม่ได้ถือว่าแย่นะ ค่อนข้างจะเทโค้งนิดนึง การทรงตัวไม่ได้ถือว่าแย่ฮะ เป็นรถที่สามารถจูนปรับแต่งได้แบบว่าสุดจริงๆนะคันนี้ จะรักก็ตรงนี้เลยแหละ เอาละครับก็จบไปสำหรับการรีวิวรถโง่ขับง่าย <laughs> มันไปอยู่ในรายการ Forza Horizon 4 แทนนะ หลังจาก GTA ไม่ได้ทำรายการนี้มานานอ้าวโอเคก็ใครที่ชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ ช่วยกันแชร์ด้วยอีกทางหนึ่งนะแล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไปละลาทุกคนกันไปก่อนฮะวู้ฮู้
Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get girl with an extremely deep C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. You know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know.